ผ้าขาวม้ารักโลก ผ้าขาวม้าเป็นอาภรณ์อเนกประสงค์ มีลักษณะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ส่วนใหญ่ทอมาจากฝ้าย แต่บางครั้งอาจทอจากเส้นไหม บางท้องถิ่นนิยมทอจากเส้นด้ายดิบและเส้นด้ายป่าน นิยมทอสลับสีกันตามลายตารางหมากรุก หรือเป็นลายทาง โดยมากผลิตในแถบภาคเหนือและอีสาน มีความยาวกว้างแตกต่างกันออกไป ส่วนใหญ่จะกว้างประมาณ 3 คืบ ยาว 5 คืบ อายุการใช้งานประมาณ 1-3 ปี ประวัติความเป็นมา สันนิษฐานข้อมูลทางวิชาการจากหลายส่วนกล่าวว่า ผ้าขาวม้าไม่ใช่คำไทยแท้ แต่เป็นภาษาเปอร์เซีย มีคำเต็มว่ากามาบัส กามาหมายถึงเอว บัสแปลว่าพัน เมื่อนำทั้งสองคำมารวมกันจึงหมายถึงเข็มขัด ผ้าพัน จากหลักฐานข้อมูลที่ปรากฏจากแหล่งต่างๆ แสดงให้เห็นว่าผ้าขาวม้าเป็นผ้าโบราณที่ใช้ประโยชน์กันมานาน คนไทยรู้จักใช้ผ้าขาวม้ามาตั้งแต่สมัยพุทธศตวรรษที่ 16 ในยุคที่ผู้หญิงมักนุ่งผ้าถุง ส่วนผู้ชายเริ่มใช้ผ้าคาดเอว ซึ่งได้วัฒนธรรมมาจากไทยใหญ่ ส่วนไทยเราในขณะนั้นเมื่อเห็นประโยชน์ของผ้าจึงนำมาใช้บ้าง แต่เปลี่ยนมาเป็นผ้าคาดเขียดเอว เมื่อเดินทางไกลจึงนำมาใช้ประโยชน์ต่างๆ เช่น ใช้ห่ออาวุธ ห่อเก็บสัมภาระในการเดินทาง ใช้ปูเป็นที่นอน ใช้นุ่งอาบน้ำ ใช้เช็ดร่างกาย เป็นต้น ความสำคัญของปัญหา ปัจจุบันคนไทยเรารู้จักผ้าขาวม้ากันน้อยมาก โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่แทบจะไม่เคยเห็นผ้าขาวม้าเสียด้วยซ้ำ ทั้งที่สมัยก่อนผ้าขาวม้าเป็นผ้าที่อยู่ในวิถีชีวิตคนไทย แต่เมื่อวันหนึ่งที่มีผ้าจากต่างประเทศเข้ามา บทบาทของผ้าขาวม้าไทยก็ลดน้อยถอยลงไป แต่ในต่างจังหวัดผ้าขาวม้ายังเป็นที่นิยมของคนไทยใช้ในชีวิตประจำวัน บ้างก็ใช้เป็นผ้ามอบให้เป็นของขวัญที่มีค่าแก่กัน Business Model 1. กลุ่มลูกค้า จะเจาะจงลูกค้าเป็นลูกค้าทั่วไปทุกเพศทุกวัย จากการรณรงค์การใช้ถุงผ้าทดแทนถุงพลาสติกในการรักษาสภาพแวดล้อม 2. คุณค่าสินค้าบริการ ทำเลที่ตั้งจะเลือกเป็นตลาดอยุธยาไนท์มาร์เก็ต สินค้านะคะจะมีความหลากหลายขนาดหลายราคา จะมีการจัดกิจกรรมรับแลกส่วนลดซื้อสินค้าภายในร้าน 3. ความสัมพันธ์กับลูกค้า จะมีพนักงานคอยดูแลให้คำแนะนำกับลูกค้าที่ใช้บริการ จะมีโปรโมชั่นซื้อกระเป๋าผ้าขนาดใหญ่ 2 ใบ แถมกระเป๋าผ้าขนาดเล็ก 1 ใบ มีการจัดส่งสินค้าฟรีขั้นต่ำ 500 บาท 4. ช่องทางการเข้าถึงลูกค้านะคะ จะเป็นประเภท Facebook เว็บไซต์ หน้าร้าน 5. รายได้หลัก ปริมาณยอดขายกระเป๋าผ้าที่ขายได้ต่อวันจากการขายหน้าร้านและช่องทางออนไลน์ 6. พันธมิตร กลุ่มแม่บ้านทอผ้าจังหวัดสระแก้ว ที่รับผลิตตามลวดลายและขนาดที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้า ร้านขายปัจจัยการผลิตที่ใช้ในการผลิตกระเป๋า 7. กิจกรรมหลัก การนำเสนอสินค้าหลักให้ลูกค้าเสนอโปรโมชั่นต่างๆ เพื่อดึงดูดความสนใจให้หันมาใช้สินค้า มีการตกแต่งร้านตามเทศกาลจัดโซนถ่ายรูปให้เหมาะสม 8. ทรัพยากรหลัก ภายในร้านจะมีการตกแต่งร้านแบบไทย สไตล์และรวมถึงบรรยากาศที่สวยงามแบบไทย มีบริการเช่าชุดไทยเพื่อให้ใส่เที่ยว 9. โครงสร้างต้นทุน จะประกอบด้วยค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าขนส่งสินค้านำเข้า ค่าขนส่งสินค้านำออก ค่าโฆษณาสินค้า ค่าจ้างพนักงาน ค่าตกแต่งร้านตามเทศกาล ค่าซักผ้า SWOT S ธุรกิจเป็นที่รู้จักในวงกว้าง ทำให้มั่นใจในคุณภาพสินค้าและความชื่นชอบ รวมทั้งมีการจัดส่งสินค้าทั่วประเทศ การตั้งทำเลเป็นสถานที่ท่องเที่ยวจะได้เปรียบคู่แข่งขันและต้นทุนที่ถูกกว่า คุณภาพดีกว่า และควบคุมความเสมอต้นเสมอปลาย W เนื่องจากร้านเปิดใหม่อาจจะไม่เป็นที่รู้จักสินค้ายังไม่เป็นที่นิยม และสถานที่ตั้งต้องหาการโปรโมตตามช่องทางอื่นๆ O สังคมปัจจุบันมีความหลากหลาย ถุงพลาสติกได้เลิกแจกให้ผู้บริโภค ก็เป็นโอกาสที่จะนำผ้าขาวม้ามาเป็นถุงผ้าที่มีความหลากหลาย แฟชั่นที่ตอบโจทย์ผู้บริโภค รวมถึงโปรโมชั่นต่างๆ T คู่แข่งขันมีอยู่ตลอดเวลา เป็นอุปสรรคจะต้องพัฒนาสินค้าทดแทนต่างๆ เพื่อแข่งขัน เช่น หน้ากากอนามัย พวงมาลัยผ้าขาวม้า ตุ๊กตา กระเป๋า หมวก เพื่อเป็นทางเลือกให้ผู้บริโภค Fight for Model การเข้ามาใหม่ของคู่แข่งขัน กระเป๋าจากแบรนด์ต่างๆ ที่มีลวดลายที่ทันสมัย มีการสั่งซื้อออนไลน์ได้ เทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยกว่าการทอผ้า อำนาจการต่อรองของผู้ซื้อ การจัดหาวัตถุดิบทางร้านได้มีการรับผ้าขาวม้ามาจากสมาคมกลุ่มแม่บ้านจังหวัดสระแก้ว และมีการนำแบบกระเป๋าไปให้โรงงานตัดเย็บตามที่เราต้องการ อุปสรรคจากสินค้าทดแทนได้ กระเป๋าสะพายหลัง กระเป๋าเก็บเงิน กระเป๋าดินสอ กระเป๋าใส่ power bank ให้มีลวดลายผ้าขาวม้าที่ทันสมัยและขนาดที่หลากหลายให้ลูกค้าเลือก อำนาจการต่อรองของลูกค้า ทางร้านให้บริการสินค้าที่มีราคาที่เหมาะสม และจัดสถานที่ถ่ายรูปไว้ให้ลูกค้าได้เช็คอินและเซลฟี่บรรยากาศภายในร้าน การดำเนินการแก้ไข Market Share หายไป 50-70% จะวางแผนด้านการตลาดอย่างไร การวางแผนด้านการตลาดจะต้องเน้นพัฒนาสินค้าและการบริการให้มีความแตกต่างจากคู่แข่งขัน มีการทำโปรโมชั่นต่างๆ เพื่อดึงดูดความสนใจของลูกค้า มีการโปรโมทช่องทางต่างๆ ดังนั้นทางร้านจึงนำกลยุทธ์การตลาดต่างๆ มาปรับใช้เพื่อสร้างความได้เปรียบดังนี้ 1 นะคะ เพิ่มช่องทางการชำระเงินเพื่อความสะดวกและรวดเร็ว 2. มีบริการรับสั่งทำลวดลายตามที่ลูกค้าต้องการเป็นพิเศษ แต่ราคาขึ้นอยู่กับความยากง่ายของลวดลายและขนาดสินค้า 3. มีการให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติของผ้าขาวม้าและแหล่งที่มาของผ้าขาวม้า 4. อาจมีการเพิ่มผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่ทำจากผ้าขาวม้า เช่น หน้ากากอนามัย หมวก เสื้อ กางเกง รองเท้า พวงมาลัยผ้าขาวม้า และอื่น ๆ 5. จัดกิจกรรมแฟนเพจกดไลค์กดแชร์เพื่อลุ้นรับสิทธิพิเศษและสินค้าที่เป็น Limited Edition สภาพแวดล้อมทางธุรกิจ ปัจจัยด้านสังคมและวัฒนธรรม สังคมสมัยนี้เริ่มเห็นความสำคัญในการรณรงค์รักษาสิ่งแวดล้อม ทำให้มีการลดใช้ถุงพลาสติกและเปลี่ยนมาใช้กระเป๋าผ้า กระเป๋าผ้าจึงได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นในปัจจุบัน ปัจจัยด้านเทคโนโลยี เทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลง เรานำเทคโนโลยีมาใช้ในการขนส่งสินค้า ทอผ้าขาวม้า และผลิตเป็นกระเป๋าผ้าขาวม้า เพื่อส่งออกและส่งเสริมการขายช่องทางออนไลน์ในการสั่งซื้อกระเป๋าผ้า ปัจจัยด้านการเมือง เศรษฐกิจของประเทศขึ้นอยู่กับการเมืองและการบริหารประเทศ ส่งผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจภายในประเทศและการส่งออกต่างประเทศ ทำให้ต้องติดตามข่าวสารตลอดเวลา เพราะอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ตลอด ปัจจัยด้านกฎหมาย กฎหมายด้านลิขสิทธิ์ในการผลิตสินค้าและแบรนด์สินค้า เพื่อไม่ให้มีการเลียนแบบ พรบสิ่งแวดล้อม ปัจจัยด้านเศรษฐกิจ ปัญหาด้านเศรษฐกิจในปัจจุบันส่งผลกระทบกับการผลิตด้านต้นทุนและทรัพยากรที่ใช้ในการผลิตและกระทบกับการดำเนินชีวิตของผู้คนในปัจจุบัน ทำให้การใช้เงินของผู้บริโภคลดลง กระเป๋าผ้าอาจจะขายได้น้อยในช่วงนี้ ไม่มีนักท่องเที่ยว แต่ก็ยังทำการส่งออกได้ในระดับหนึ่ง ในช่วงนี้กระเป๋าผ้าได้รับความนิยมและอาจมีผู้แข่งขันเพิ่มขึ้น การกำจัดความสูญ การผลิตมากเกินไป ความสูญเปล่าที่เกิดจากการผลิตสินค้าที่มากกว่ายอดขายหรือยอดที่ต้องการผลิต วิธีแก้ไข ลดรอบเวลาการผลิตและผลิตในปริมาณและเวลาที่ต้องการเท่านั้น การเก็บวัสดุคงคลัง ความสูญเปล่าที่เกิดจากการจัดเก็บของที่ไม่จำเป็นไว้จำนวนมากโดยเฉพาะสินค้าที่มีวันหมดอายุ วิธีแก้ไข กำหนดปริมาณค่าสุดและสูงสุดของวัสดุคงคลัง และกำหนดจุดสั่งซื้อใหม่ให้ชัดเจนควบคุมปริมาณวัสดุคงคลัง การขนส่ง หากมีการบริหารการจัดการและควบคุมการขนส่งไม่เหมาะสม ก็จะทำให้ต้นทุนการขนส่งมีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น วิธีแก้ไขลดระยะการขนส่งโดยวางผังโรงงานตามชนิดของผลิตภัณฑ์ให้อยู่บริเวณเดียวกัน การเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวร่างกายที่ไม่ถูกต้องก่อให้เกิดความเมื่อยล้าหรือมีความเสี่ยงที่ก่อให้เกิดอันตรายในขณะที่เราทำงาน วิธีแก้ไข ปรับปรุงวิธีการทำงานให้เกิดความเคลื่อนไหวน้อยที่สุดและเหมาะสมและจัดสภาพการทำงานให้เหมาะสม กระบวนการผลิต การทำงานที่มีขั้นตอนการผลิตที่มากเกินความจำเป็น ใช้เครื่องจักรและแรงงานโดยไม่ทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มกับผลิตภัณฑ์ วิธีแก้ไข วิเคราะห์กระบวนการผลิตโดยใช้หลัก 5W1H การรอคอย ความสูญเปล่าที่เกิดจากการรอเครื่องจักรหรือพนักงานที่หยุดงาน เนื่องจากต้องรอคอยปัจจัยการผลิตก่อให้เกิดค่าใช้จ่ายด้านแรงงานเครื่องจักรที่สูงขึ้น วิธีแก้ไข บำรุงรักษาเครื่องจักรและอุปกรณ์การผลิตให้มีสภาพพร้อมใช้งานตลอดเวลา การผลิตของเสีย ความสูญเปล่าที่เกิดจากการทำงานที่บกพร่อง ซึ่งเมื่อของเสียถูกผลิตส่งออกมา ผลให้กับต้นทุนวัตถุดิบเครื่องจักรแรงงานสูญเปล่าไปโดยเปล่าประโยชน์ วิธีแก้ไข สร้างระบบการปรับปรุงคุณภาพ สร้างมาตรฐานของการปฏิบัติงานและมาตรฐานของวัตถุดิบที่ถูกต้อง การปรับปรุงแผนธุรกิจ การทำสินค้าให้หลากหลายขึ้น นอกเหนือจากกระเป๋าหรือผ้านุ่งห่ม อาจจะมีการทำหน้ากากอนามัย พวงมาลัยตุ๊กตาที่เป็นลวดลายผ้าขาวม้า โดยการนำวางขายในพื้นที่ท่องเที่ยวให้มากขึ้น หรือวางขายตามห้างสรรพสินค้า เซเว่น ที่มีคนใช้บริการอยู่ตลอดเวลา ทำให้สินค้าเกิดการมองเห็นมากยิ่งขึ้น การส่งเสริมวางแผนธุรกิจ 1. ภาพรวมของธุรกิจ ผ้าขาวม้าเป็นของที่อยู่คู่กับคนไทยในทุกยุคทุกสมัย โดยนิยมใช้กันทั่วๆไปโดยเฉพาะตามชนบท ผ้าขาวม้านับได้ว่าเป็นผ้าสารพัดประโยชน์อย่างแท้จริง 2. โอกาสและการแข่งขัน ในสังคมปัจจุบันมีความหลากหลาย ในปัจจุบันมีการเลิกใช้ถุงพลาสติกทำให้มีการนำกระเป๋าผ้ามาใช้มากขึ้น ซึ่งมีโอกาสที่จะนำผ้าขาวม้ามาทำเป็นกระเป๋าสะพายใส่ของได้ 3. เป้าหมาย ตั้งขายสินค้าในสถานที่ท่องเที่ยวเพื่อขายให้กับคนนอกพื้นที่และชาวต่างชาติ 4. กลยุทธ์ สร้างจุดเด่นหรือลวดลายที่ทันสมัยให้กับสินค้า หรือนำสินค้ามาแปรรูปเป็นกระเป๋าสะพายข้าง หรือกระเป๋าตัง โดยมีแบบที่ทันสมัยใช้ได้ทุกเพศทุกวัย ส่งเสริมการทำอาชีพผลิตสินค้าและบริการเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรม ผ้าขาวม้าเป็นศิลปวัฒนธรรมที่คนไทยรู้จักตั้งแต่สมัยพุทธศตวรรษที่ 16 ทำให้มีลวดลายที่อาจจะไม่ทันสมัย ทำให้ไม่เป็นจุดเด่นสำหรับเด็กรุ่นหลัง ดังนั้นเราควรส่งเสริมการทำอาชีพนี้โดยการนำเสนอลวดลายหรือรูปแบบที่สามารถเป็นที่ต้องการของทุกเพศทุกวัย หรือการนำเสนอโปรโมชั่นที่ดีให้กับการขายสินค้า และผลิตสินค้าให้เหมาะสมกับชาวต่างชาติ เพื่อให้เป็นที่สนใจมากยิ่งขึ้น